สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ แปดโมงกว่าๆแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็ แอล อี ดี เก็บเสร็จเรียบร้อยครับเหลือแค่เวทีนะครับตอนนี้ วันนี้เดินทางกี่กิโลครับ
นั่นครับ หืม <laughs> ไม่ได้ดูเลย
เออไม่มีข้อมูลเลยนะ
ไม่มีข้อมูลเลยกับพี่น้อง
สองวันให้เท่าไหร่นะพันแปดละ
ใช่แล้ว
พันแปดแสดงว่า
พรุ่งนี้เรากลับไปสารคามพยัคฆ์
มือในไกลแล้วมือ
พยัคฆ์พยัคฆ์
อ่ะ พรุ่งนี้ไปพยัคฆ์นะครับวันนี้ไปขู่ขันป่ะ
ใช่แล้ว
วันนี้เราไปขู่ขันนะครับเดินทางต่อที่ขู่ขันนะครับ
วัดโสพลวิหาร
เออไปเอาไทยลงเร็วๆ เออเอา <laughs> โอ้คนเมื่อคืนมาหาสารล้านแปดเลยครับ กำลังใจล้นหลามนะครับเมื่อคืน นี่ครับ ตอนนี้ฟอร์น่าเราก็กำลังเจ็บไปที่ใกล้แล้วครับ ก็เสร็จก็จะประมาณประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงก็น่าจะเสร็จครับเพราะว่ามื้อนี้เก็บของซ่าครับ ช้ากว่าทุกวันปกติ แอล อี ดี นี่สิเก็บตั้งแต่ตีสี่ครึ่งนะครับเมื่อเช้าบอสสั่งว่า เตลาเสร็จค่อยเก็บนะครับ ก็เลยเลียนเวลาออกมาอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ <coughs> เห็นมาอีกชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับเวลาเลทออกมาอีกครับเพราะว่าปกติแล้วนี่ พอจะเตลาแล้วปุ๊บ จอนี่สิเก็บเสร็จประมาณเจ็ดโมงครับเจ็ดโมงครึ่งเจ็ดโมงนะครับไม่เกินเจ็ดโมงครึ่งจอจะเก็บเสร็จนะครับ อันนี้จอเสร็จแปดโมงครับ บรรยากาศ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีสวัสดีปีใหม่ อ้าวขอให้ เอฟ ซี พ่อให้แม่นะครับ เอาเอาเอาประตูประตูประตูเดี๋ยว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 ประตู เอาเอา ประตูบ่ปิดอ่ะถ้ามาอยู่ อ๋อปิดเองแล้วเว้ย พี่น้อง Happy New Year นะครับสวัสดีปีใหม่ ครับ ปีใหม่สุขสดใสครับพี่น้องขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำเรื่อยๆครับหยิบจับอะไรให้เป็นเงินเป็นทองนะครับ ปีใหม่ อ้าว สวัสดีครับสวัสดีครับมากไหนอีก อ่ะ จะมากเลย ลูกพี่ครับเรามาให้เตี๋ยโอ้ เอาไปหนาดที่ไทยจิบผู้ใดขับรถมาเอาเล่นกันอยู่มันแขกหลอดมาเร็วบ้างไหม <laughs> ว่าเอา
บ่ไหวเนาะ
ฮะ
มันบ่ไหว
เออ
ส่วนต้องหลายมือแล้วก็เราบอกมันยากก็เลยว่าเว้นมันบ่ไหวเหลือตัวมันก็เลยว่าเออเดี๋ยวมันซอยยักสองมือดอกให้พ่อได้รับ
นั่นแม่ไปไหนนั่นแม่
ใช่
ให้แล้ว อืม เอ้ยนั่นแม่เลยให้แล้วนั่งรถนิ่มๆนอนบ่สบายสบายเนี่ยนอนอยู่ซื้อล้อเนาะแม่นบ่ล่ะ
สะสมมาเป็นสิบสิบปีเนาะ
เออมันสะสมนี่ครับเนาะมันนอนนอนนอนอยู่ซื้อล้อไปเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึงตกหลุมคือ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 ก็มัน
หลุมมันตกหลุมกันแหลนน้ำ
วันนี้ผู้เฒ่าเฒ่าไปไหนเนาะเฒ่าไปนาวันนี้มันก็โอ้กระดูกกระเดี่ยวเนาะมิเล่าก็แห้งจ้อยแห้งแห้งอยู่
เราก็กินพ่อเงี้ยวดมเลยเนาะ
เออแม่ชิงเขากินทำแมวดมดิ เออ
อยู่หลายคนบ่กินเขาเป็นของคนเด้อ
อืม ครับพี่น้อง
วันนี้ออกไปก่อน
ไอ้หนาเราตื่นแล้วดิ
ไปกับมือขึ้น
ฮะ
ไปกับลำพัดกันกับมือขึ้น
โอ้ไปเข้าดาวดิ โอ้ เอาเร็วเร็วนี่เหรียญแล้วเจ้าดิอยู่กูพาเพื่อนเดียวดิเอ้ ไปหนาดไปเข้าดาวเดี๋ยว เราไป ฉลองวันครบรอบดิครับ แป๊บเดียวครับย่องย่างย่องย่างย่องย่างแป๊บเดียวพี่น้อง เก้าโมงหกโมงเสร็จสับเรียบร้อยหมดทุกอย่างครับ ไปเลยเคลื่อนขบวนต่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เก็บของจอเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเตรียมเดินทาง
อ๋ออีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหม อีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านนะ
ไม่กี่วันครับสี่ห้าวัน
อ๋อดีนะไม่ไม่ลาเทศกาลถ้าลาเทศกาลนี่ลานี่ลาออกไปเลยนะ
ลาครับลา
เออ
แอดอำนาจพร้อมเลยครับ
เออ ครับ
พร้อมเลยสองวัน
เอออนุมัติหรือยังอนุมัติหรือยัง
อ่านแล้วนะแต่ไม่รู้ว่าอนุมัติยัง
<laughs> มีอะไรสิ
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะ
ผม แค่สี่สิบกิโล
อ่า
รู้รู้สถานที่เล่นแล้ว
อ๋อรู้แล้วนะรู้แล้วรู้แล้วนะอ่ะ ครับพี่น้อง
รถมาจากจากสามอำเภอสามอำเภอเหลืออำเภอเดียว
เออ
ตอนแรกผมบอกห้าสิบโลใช่ป่ะห่างจากบ้านตอนนี้เหลือยี่สิบกิโล
อ่าฮะ อ่า อ้าว มันมันเล่นอยู่ไหนเนี่ยเล่นอยู่ตรง
ดอนคา
ฮะ
วัดดอนคา
วัดดอนขากว้างไหมสถานที่ยังไง
ว่างนะที่ผมบอกอะผมโดนยิงอะ
อ๋อ
ผมไปอ่านเมื่อคืนที่อานุ่มโจเขาโพสต์งาน ปีนี้นะเดือนนี้นะ
เออ
อ้าววัดดอนคานี่หว่า
อ๋อระวังนะระวังนะระวังนะไปเนี่ยไปเนี่ยระวังเจอโจทย์เก่านะ เรือลาเลยใช่ไหม
มันนานแล้ว
อ๋อมันนานแล้วนะเออเอาเอาเรือลาเลยนะ แต่จะคลิปก็จะไปแล้วแหละ นะ โอ้ อ่ามีกระป๋องด้วยนะครับ รายได้พิเศษนะครับนี่ครับรายได้พิเศษนี่พี่น้อง เออ รายได้เออ รายได้พิเศษนะครับ อ้าวบ่ได้จ้อยให้วันถอยลงกวมแล้ว ครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่โชคดีมีชัยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ เมื่อนี่เมื่อวานเมื่อวานพี่น้องเมื่อวานมีคนเอาเงินมาให้ครับสิบสองล้านครับแต่ว่าก็ เมื่อวานนะครับมีคนเอาตังค์มาให้สิบสองล้านแต่ว่าก็เฮ็ดที่เก่าข้างงานครับเฮ็ดที่เก่า เอามัน
เนี่ย
เอานี้
กันกระแทก
เอาไปปูหมองนอน
ว่าอยู่
เออ เอาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับเนาะ ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับโชคดีมีชัยปีใหม่ร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ